สวัสดีครับ เข้ามากันหรือยัง วันนี้พาพี่พลกับพี่ลองนะครับมาตรวจ ดี เอ็น เอ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่สุภัทราสวัสดีครับน้องไนท์สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีครับ เห็นสองคนที่อยู่ข้างหลังเต้ยไหมครับ วันนี้ถึงคิวทั้งสองคนมาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วเนาะ เมื่อช่วงประมาณเท่าไหร่อ่ะวันที่มีนาคมนะครับเก้ามีนาคมต้นเดือนต้นเดือนมีนาคม เราได้คุยกับพี่พลนะครับเรื่องเอ่อส่งเรื่องเข้ามาอยากจะทำบัตรประชาชน แล้วก็พลัดพรากกับพี่ชายนะครับ โอ้ยตายรถเปิ้ล พลัดพรากกับพี่ชายอยากจะทำบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับสามสิบเอ็ดมีนาคมแล้วก็ตามหาพี่ลองจนเจอเนาะ แล้วก็ ประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนกลางเดือนไปแทบแทบจะไปปลายตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ พาพี่พล กับพี่ลองไปสอบสวนถ้อยคำที่อำเภอกำแพงเพชรนะครับที่กำแพงเพชรเนาะแล้วก็วันนี้ยี่สิบเก้าพฤษภาคมจากกำแพงเพชรส่งเรื่องไอจากที่เทศบาลที่กำแพงเพชร ส่งเรื่องมาที่นิติวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วทางนิติวิทยาศาสตร์รับเรื่องเรียบร้อยแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันนี้นะครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นคิวในการตรวจ ดี เอ็น เอ ของพี่พลกับพี่ลองนะครับนั่งรถกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เนาะมาพักค้างที่กรุงเทพหนึ่งคืนแล้วก็วันนี้นะครับมีนัดตรวจตอนช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะนะครับลูกเพจตอนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนที่หน่วยงานของนิติวิทยาศาสตร์นะครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดก่อนนะ อันนี้พี่หน่อยนะครับแฟนพี่พล สวัสดีครับพี่พลทักทายลูกเพจหน่อยแล้ว เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหม ดีใจนะ มา จะได้บัตรนะนะยังรอก่อนนะวันนี้ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ต้องรอผลก่อนนะ โอเค เดินทางมาเออสุดยอดวันนี้เขาเล่นแล้วนะ ยอดเลยโอ้โห
ไหนก็ขอบ เอกจันมากค่ะให้
ครับโอ้โห ไหนคุยลูกเพจพี่เต้ยไหม
คุยกัน
<laughs> นะได้ชีวิตใหม่ได้ชีวิตใหม่ครับ พ่อรองพ่อรอง นี่คนนี้ความหวังเลยนะครับทักทายกับลูกเพจหน่อยรู้ปะเนี่ยวันนี้มาทำอะไรเนี่ย เอ้ยยา ตรวจ ดี เอ็น เอ นะทำบัตรให้น้องนะ นี่สองคนเขาจะพูดไม่ค่อยเก่งหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ หลังจากเมื่อช่วงเฮ้ยประมาณต้นเดือนมีนาเมษา มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนแล้วนะครับลูกเพจอาจจะต้องรอผล ดี เอ็น เอ อีกประมาณเดือนหรือสองเดือนเลยก็เป็นไปได้นะครับโอ้ห้าเดือนแล้วก็กว่าจะได้ก็เกือบครึ่งปีเลยนะระยะเวลาในการดำเนินการจะทำบัตรประชาชนให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยเอ่อเป็นกรณีที่ เอ่อพี่พล ป่วยด้วยนะครับผมแกเป็นเอ่อเป็นโรคมะเร็งที่ปากนะครับระยะที่สองแล้วเนาะพยายามเอ่อทำให้เต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันรวดเร็วเต็มที่ให้ให้ ให้แกรอน้อยที่สุดนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องทุกอย่างก็ต้องตามกระบวนการแต่ว่าใช้เวลาพยายามให้ได้น้อยที่สุดเร่งรีบเพื่อที่พลจะได้เข้าสู่การรักษาได้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์แจ้งวัฒนะนะครับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะบรรยากาศวันนี้ก็ดูคนตรงนี้ ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราไม่รู้ว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ข้างบน เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้พาพี่พล กับพี่รองมาตรวจ ดี เอ็น เอ ใช่ไหม พี่ชมชัดใช่ไหมครับผมมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะก็ชัดแล้ว ดี เอ็น เอ ก็ชัดแล้ว วันนี้มาไลฟ์บรรยากาศให้ดูเฉยๆนะครับผมเมื่อช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับพาพี่พลพี่พลวันนั้นเราไป เราไปสอบสวนถ้อยคำที่เทศบาลอะไรนะ ใช่ใช่กำแพง ใช่เหรอเทศบาลกำแพงเพชร ในเมืองเหรอ เทพนครเออตำบลเทพนคร เออเออ ตำบลเทพนครนะครับวันนั้นไปสอบสวนถ้อยคำมาทางทางเทศบาล เทพนครนะครับตำบลเทพนครก็ส่งเรื่องมาทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อขอตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือหลังจากตรวจ ดี เอ็น เอ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับก็รอผล ดี เอ็น เอ พอได้ผล ดี เอ็น เอ ปุ๊บก็ไป อาจจะหาพยานบุคคลเพิ่มเติมเพราะว่าพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้แล้วนะครับถ้าผลตรงกันนะคู่ตรงนี้ในฐานะที่ผลตรงกันปุ๊บแล้วก็หา พยานหลักฐานเพิ่มเติมอาจจะมีการสอบสวนถ้อยคำทั้งคู่หรืออาจจะไม่มีเพราะหลักฐานสมบูรณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเพิ่มชื่อพี่พลเข้าทะเบียนบ้าน จากนั้นเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านปุ๊บก็ถ่ายทำบัตรประชาชนได้เลยนะครับหลังจากนั้นพี่พลก็จะสามารถเข้าสู่ระบบการรักษาจากโรงพยาบาลรัฐได้นะครับเบื้องต้นจากที่ได้ปรึกษาจากทาง พี่ๆที่นิติวิทยาศาสตร์นะครับผมก็จะมีอยู่โครงการหนึ่งซึ่งซึ่งสามารถแบบ เข้ารักษาก่อนเลยนะครับกับโรงพยาบาลรัฐพี่พลสามารถเข้ารักษากับโรงพยาบาลรัฐก่อนได้เลยนะครับแต่ว่า หลังจากนั้นน่ะเขาก็จะให้ใบแจ้งหนี้มาพอแจ้งให้ใบแจ้งหนี้ปุ๊บแล้วก็ต้องไปประสานงานต่อกับสปสชนะครับซึ่งซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ทางสปสชเขาก็จะรับผิดชอบให้กับผู้ป่วยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในรายละเอียดดีเทลเนี่ยต้องต้องเอ่อศึกษาอีกทีนึงแล้วก็ต้องสมัคร เข้าร่วมอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นเป็นยังไงเนี่ยเต้ยก็อยากให้พี่พล เข้ารับการรักษาให้ได้เร็วที่สุดนะครับถ้าจะมาก่อนบัตรประชาชนจะรักษาก่อนได้บัตรประชาชนหรือได้บัตรประชาชนแล้วรักษา จะช้อยไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วพี่พลพี่พลได้รับการรักษาอย่างเร็วที่สุดน้อง สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าช้อยไหนก็ได้ขอให้พี่พลได้รับการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับลูกเพจ ช่วงเย็นมีไลฟ์ช่วงเย็นไม่มีไลฟ์แล้วนะครับวันนี้เอ่อตอนนี้ก่อน สิบเอ็ดโมงตอนนี้เต้ยเต้ยมาไลฟ์ให้ลูกเพจดูบรรยากาศเฉยๆนะครับว่าวันนี้พาทั้งสองพี่น้องมาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนะครับตอนนี้ไปหาที่จอดรถมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อข้างในศูนย์ราชการเลยก็ได้ชั้นเก้านะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนาะ โอเคคุยกับพี่เอแล้วใช่ไหม
นะ
โอเค
บัตรประชาชนนะน่าจะต้องใช้บัตรแรกเข้าไปนะ
ถ้ามาเป็นทีมไม่แน่ใจเดี๋ยวลูกเพจ
นี่ลองไปถามก่อน
เต้ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถไลฟ์ในศูนย์ราชการได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวแลกบัตรประชาชนก่อนนะดูหน้าเต้ยไปก่อนนะลูกเพจนะ แต่แต่กระบวนการที่ภายการตรวจ ดี เอ็น เอ ภายในห้องนิติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถถ่ายทอดสดให้ดูเดี๋ยวได้ส่งทางพี่ทั้งสองคนตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ที่ป้ายนิติวิทยาศาสตร์ข้างบนชั้นเก้าไปแล้วกันเนาะเราอยู่ด้วยกันดูดูอัปเดตด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ปะเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นไปแล้วเข้าห้องน้ำอะไรก่อนไหม
เสียงยังไม่เข้านะ
มาได้ยังอ่ะ ไม่เปิดได้ยัง
ที่เปิด
คุณยายเงินเป็นยังไงบ้างคะคุณยายเงินคุณยายเงินลูกเพจต้องรอติดตามเอ่อใครที่พลาดวันเสาร์นี้ไปต้องรอติดตามเคส วันจันทร์วันอังคารนี้นะครับ น้องสาวคนเล็กของพี่พลพี่รัตนายังต้องรอคิวก่อนนะครับผมเพราะว่าเอ่อของพี่พลเป็นเคสที่เร่งด่วนกว่านะครับเพราะว่าพี่พลเขาป่วยด้วยเนาะ
ก่อนที่เราถือบัตรติดตัวไว้ก่อนนะ
จ๋าแม่ ไม่ไม่ต้องเอาบัตรประชารัฐ บัตรประชาชนเด็ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องถ้าแลกตรงนี้ต้องใช้บัตรประชาชน ใช่ แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเต้ยนำหน้าก่อนก็ได้
น่าจะต้องแลกเปลี่ยน
เดี๋ยวเรามาทีมกี่คนหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน มาติดต่อนิติวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นของเต้ยคนเดียวก็ได้ ลองดู จำได้ จำได้คราวที่แล้วอ่ะมีพี่ที่เจ้าหน้าที่ที่ไอตรวจตรงเนี้ยเขาเป็นแฟนคลับเราด้วยอ่ะแล้วไม่รู้จะเจอเขาอยู่ไหม <laughs> เขาก็อำนวยความสะดวกให้เรานะเขาน่ารักมากเลยอ่ะชอบดุรายการน้องเต้ยมากเลยดุหนูทำไมอ่ะชอบดูหรือเปล่า
น้องจะมีแมสอยู่ปะ
อยู่ในกระเป๋า
ขออันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวพี่ถือ สักครู่ สวัสดีค่ะทุกคน เพจอีเต้ยอีจันเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนจริงๆดูแลชื่นใจเขาบอก
ไม่มีใครเข้าเป็ดเต้ยแล้ว
อืมอืม
จริงหรือเปล่า
ใจดีสุดๆแล้ว
จริงหรือเปล่า
ใช่ใจดีมาก
ลูกเพจสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะ ขอโทษนะกล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยนะลูกเพจนะ อ๋อตรงนี้จะเป็นจุดสแกนนะครับ อะไร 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 แต่หลังเราทำไม เขามีแถลงอะไรกัน อะไรครับ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเขาสแกน
มามาเป็นทีมนี่
มาเป็นทีมแรกคนเดียวได้ไหมครับพี่ แปดคน
คนละคน
ใช่
ใช่เนี่ยทั้งหมดเลย
เนี่ยจนถึงเสื้อแดงคนสุดท้ายอะครับพี่มาตรวจ ดี เอ็น เอ ติดต่อนิติวิทยาศาสตร์ครับผม
พวกนี้เขามีบัตรไหมคน
อ่า
มี
ไม่มีคนเดียว
ไม่มีเออ
คนละใบพี่เดี๋ยวคนไม่มีคู่กับคนมี พี่ยืนหน้ากล้องก่อน
เหรอ
ลงหลัง
โอเค คนนี้ตัวแสบนะครับ
ไปเนี่ยเข้าไปกับพี่เขาก่อนไป
อ๋อกระเป๋าสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ยลูกลูกลูกขอโทษขอโทษ สื่อเขารอแถลงอะไรกันเนาะ มีอีจันหรือเปล่า มีมีอีจันหรือเปล่าพี่เบนซ์ อีจันมารอหรือเปล่า
ไม่รู้เขามีแถลงอะไร
เต้ยเต้ยซ้ายมือทีสอง
โอเค สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับวันนี้พาพี่พลกับพี่รัตนามา ติดต่อที่ศูนย์ราชการนะครับพามาตรวจ ดี เอ็น เอ นะ ชั้นเก้า ใช่ ชั้นเก้า สัญญาณอาจจะขาดหายหน่อยนะกำลังขึ้นลิฟต์อยู่นะครับ สมาชิกของเรานะครับ วันนี้มาทำอะไรคะน้องเต้ยวันนี้พาพี่พลกับพี่รองมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ ยืนยันที่จะเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านแล้วก็ทำบัตรประชาชนนะครับ ปึ๊บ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 ไป เดี๋ยวเราเข้าที่ อ่ะมันไลฟ์สดไม่ได้อันนี้ไงไปแล้วนะลูกเพจตอนนี้ส่งทางพี่พลกับพี่ลองถึงที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวก็เข้าไปตรวจดีเอ็นเอนะครับบ๊ายบายลูกเพจหน่อยแล้ว
อยู่หน้าห้องตรวจครั้งที่แล้ว ครับ
บ๊ายบายหน่อย <laughs> เดี๋ยวตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็รอผล ดี เอ็น เอ แล้วก็เดี๋ยวเต้ยแจ้งทางทาง ลูกเพจอีกทีหนึ่งนะครับว่าผลเป็นยังไงแล้วก็พี่พลได้ทำบัตรประชาชนแล้วก็เข้าสู่การรักษาหรือยังนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะ
เก้าอี้นั้นก็ได้ครับเตรียมตัว ตอนแก